ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด นะเดือนที่ดาวพุธดาวอาทิตย์ต่างก็ทับลัคนาราศีมังกร นะครับแต่เดี๋ยวดาวอาทิตย์ดาวพุธมันก็จะย้ายออกไปอีกแหละแต่ว่าช่วงต้นต้นเดือนเนี่ยมันยังยังยังเอ่อส่งผลกับชะตาของคุณอยู่นะฮะช่วงอย่างวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่กุมภาเนี่ยมันยังทับลัคนาของคุณอยู่ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีการขยับย้ายตามรอบวงโคจรของมันปกตินะครับเป็นเดือนที่มีความสำเร็จดีมากในเรื่องของงาน เหนื่อยมีความสำเร็จแต่มันเป็นความสำเร็จที่เราสัมผัสได้หยิบจับได้เป็นชิ้นเป็นอัน แล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีมังกรเองที่การเงินการทองจะขยับดียิ่งขึ้น นะขยับดียิ่งขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเป็นอะไรที่สบายสบายชิวๆมีความปลอดโปร่งมีความ happy หกถึงสิบช่วงนั้นเหนื่อยในเรื่องของงานที่ภาระเยอะ มีเรื่องต้องรับผิดชอบหลายอย่างแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ตัวของคุณเองนั้นมีความตั้งใจที่อยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จตามที่คุณเองตั้งเป้าเอาไว้ สิบเอ็ดจนถึงสิบห้างานขยับดีมากและเป็นการขยับดีที่มีคนคอย support มีคนคอยให้การสนับสนุนคุณจะมีความรู้สึกได้ว่าตัวคุณเองนั้นไม่หัวเดียวกระเทียมลีบมีคนคอย support ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเจ้านายผู้ร่วมงานลูกค้า คือแวดล้อมมันทำให้เจอคนที่ดี สิบหกถึงยี่สิบช่วงนั้นอารมณ์ร้อนพยายามนะครับอย่าไปมีปากมีเสียงกับใครความเห็นตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างพยายามมองข้ามจะได้สบายใจจะได้ปลอดโปร่งจะได้ไม่มีปัญหากันแล้วก็สิบ ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้าช่วงนั้นการเงินดีมาก ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้าการเงินดีรับทรัพย์รับโชคมีเงินมีทองเข้ามาได้รับของมีค่าจากผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือข้าวของสิ่งของอะไรก็แล้วแต่และยี่สิบหกจนถึงยี่สิบแปด งานยังดีต่อเนื่อง งานยังดีต่อเนื่องแต่จะเป็นการทำอะไรแบบเร่งเร่งรีบรีบอิทธิพลของดาวย่อยๆทำให้คุณทำอะไรแบบเร่งเร่งรีบรีบเหมือนกับต้องทำให้มันเสร็จภายในช่วงเวลากำหนดนั้นๆแต่สรุปภาพโดยรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินการทองคุณจะขยับดีขึ้นด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่บอกไว้ชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ในเรื่องของความรักต้องบอกว่าจะมีความรู้สึกปลอดโปร่ง happy ขึ้นคนโสดน่าจะมีคนมาถูกอกถูกใจหรือคนที่เคยคุยคุยกันไว้อาจจะมีการติดต่อกลับมา คนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วจะเอาใจใส่กันมากยิ่งขึ้นมีความรู้สึกแคร์กันมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับใครที่นะยังโสดอยู่ผมว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มันจะมีใครเข้ามาคุยเข้ามาดูและคนนี้มันไม่ได้มาเปล่าๆหรอกคงจะมาจีบมาชอบกันหรือมีความรู้สึกพิเศษให้ซึ่งกันและกัน นะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะ ในเดือนกุมภาพันธ์ผมบอกเลยว่าเป็นเดือนที่คุณเองนั้น นะครับอาจจะมีช่องทางบางอย่างที่ดีในเรื่องของงานเช่นงานที่สองโปรเจกต์ที่สองมีความเป็นไปได้ นะที่เข้ามาแล้วเข้าไปทำแล้วรับทรัพย์รับโชคด้วยการเงินดีขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณนะที่ติดตามดูดวงดี by ที วี by Today ในทุกช่องทางและก็ทุกโซเชียลของซินแสหมิง ฟังและเป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตนะครับรับรองว่าคุณจะมีอะไรบางอย่างเหมือนกับเป็นคอยบอกคุณในช่วงที่สำคัญสำคัญนะขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเ่เฮง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล